สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่PAYU Poolvilla ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาชมอาณาจักรของเรานะคะ ตามไปดูเลยค่ะ หลังนี้นะคะ topic ของเราคือสไลเดอร์ตัวใหญ่ค่ะ ลูกค้าดูเลยค่ะ สไลเดอร์ของเรานะคะ จะเป็นสไลเดอร์ 15 เมตรค่ะ แล้วก็ข้างนอกนะคะจะมีโซนชิงช้าให้นั่งด้วยนะคะ นั่งได้ ไม่หลุดนะคะ ไม่หลุดนะคะ นั่งได้ค่ะลูกค้า ฝั่งนี้นะคะก็จะประกอบด้วย 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำนะคะ บรรยากาศดีมากบอกเลย สระว่ายน้ำสไลเดอร์ของเรานะคะ กว้างมากเลย แล้วเราจะมีห่วงยางให้ลูกค้านะคะ 2 ตัวด้วยกัน แล้วก็มุมนี้นะคะจะเป็นมุมนั่งเล่นนะคะ เป็นมุมนั่งเล่นกิ๊บเก๋ โต๊ะปิงปองจะอยู่ด้านนอกนะคะลูกค้า โต๊ะปิงปองจะอยู่ด้านนอกค่ะ เป็นไงคะบ้านสวยไหม ตรงนี้นะคะ จะเป็นโต๊ะกินข้าวค่ะข้างนอก นั่งกินข้าวไม่ตากฝนนะคะ ก็โซนปิ้งย่างจะอยู่โซนนู้นค่ะลูกค้าถังน้ำแข็ง ข้างนอกนะคะ เราจะมีห้องน้ำให้1ห้องค่ะ ตรงนู้น อันนี้จะเป็นห้องนอนห้องที่1นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าห้องนี้เป็นยังไงบ้างค่ะ เดินเข้ามานะคะก็จะเจอเตียงนะคะ ห้องนี้จะมีอยู่2เตียงนะคะ เตียง5ฟุต2เตียงค่ะ เดี๋ยวเราดูบรรยากาศในห้องได้เลยค่ะ เตียง5ฟุต2เตียงนะคะ ห้องนี้จะอยู่ริมสระว่ายน้ำนะคะ จะมองเห็นสระเลย แล้วก็จะมีห้องน้ำในตัวค่ะ จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ แต่ว่าอ่างอาบน้ำจะใช้ไม่ได้นะคะ ลูกค้า จะมี shower แล้วก็จะ ชักโครกนะคะ ค่ะ ห้องนอนห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่2นะคะ อันนี้ก็จะประกอบไปด้วยเตียง5ฟุต2เตียงเหมือนกันค่ะ ดูบรรยากาศภายในห้องนะคะ เตียง5ฟุต2เตียงเหมือนกันค่ะ สวยไหมคะลูกค้า ตรงนี้ก็จะมีมุมถ่ายรูปนะคะ ให้ลูกค้าได้ถ่ายแบบว่านั่งถ่ายนู่นนี่นั่นดู <laughs> โอเคนะคะ แล้วก็ห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำค่ะ นี่เลยค่ะ ห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องที่3ค่ะ ห้องน้ำห้องที่3ก็จะเป็นเตียง5ฟุต2เตียงเหมือนกันค่ะ แล้วก็จะมีห้องน้ำในตัวเหมือนกันค่ะลูกค้า นี่นะคะ ห้องน้ำ แล้วก็มาดูห้องนอนห้องที่4นะคะ ก็จะเป็นเตียง5ฟุต2เตียงเหมือนกันค่ะ เป็นไงคะบรรยากาศในห้องนอนของเรา น่ารักมาก แล้วก็จะมีห้องน้ำในตัวเหมือนกันค่ะมาดูห้องน้ำเลยค่ะ เป็นห้องน้ำในตัวนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนคาราโอเกะนะคะ เราจะมีไมค์ให้ลูกค้า2ตัวค่ะ แล้วก็คาราโอเกะของเรานะคะ จะเป็นแบบ YouTube ค่ะ ลูกค้าสามารถกดคีย์เพลงได้เลยนะคะ เลือกเพลงได้ตามใจชอบเลยค่ะ แล้วก็มีไฟเทคให้ลูกค้านะคะ นี่เลยปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บมันจะไปตามเสียง หวัดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูโซนโต๊ะพูลแล้วก็โต๊ะสนุกค่ะ บ้านหลังนี้จะพิเศษหน่อยนะคะ มันจะมีโต๊ะสนุกให้เราเล่นด้วยค่ะ แล้วก็จะมีโต๊ะปิงปองอยู่ด้านนอกด้วย มีโต๊ะสนุกค่ะ แล้วก็โต๊ะพูล เป็นไงบ้างคะ หลังนี้ option เยอะมาก ดูเลยค่ะ เป็นโต๊ะพูลนะคะ เดี๋ยวเราจะมีลูกผีลายไว้ให้ลูกค้าไว้เล่นลูกหนึ่งนะคะ ชุดหนึ่งไว้เอาไว้เล่นโต๊ะสนุกค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูโซนครัวต่อนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อตรงที่โซนครัวนะคะ ตรงนี้เราจะขอนอกเรื่องหน่อยนะคะ เราจะมีเตารีดแล้วก็ไดร์เป่าผมให้ลูกค้านะคะ เราจะมีโต๊ะรีดผ้าให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ครัวกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ประกอบด้วยไมโครเวฟนะคะเราจะมีไมโครเวฟ เตาปิ้งขนมปัง มีแก้วนะคะหม้อหุงข้าว กาน้ำร้อน แล้วก็กระติกน้ำค่ะ แล้วก็จะมีพวกอุปกรณ์ พวกถาด พวกกะละมังนะคะ แล้วก็อันนี้คือจานชามนะคะ มาดูเลย เยอะมาก แก้วกาแฟอะไรเงี้ยมีหมดค่ะ แล้วก็ตู้เย็นจะอยู่ตรงนี้นะคะ ลูกค้า ตู้เย็นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูโซน เตาแก๊สนะคะ เราจะมีซิงค์ล้างจานให้อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเตาแก๊สนะคะของเรา แล้วก็พวกอุปกรณ์หม้อนะคะ เยอะเลย มาดูเลยค่ะ ครบ มีให้นะคะ2แล้วก็มาดูโซนด้านนอกค่ะ ลูกค้าจะมีที่นั่งเตรียมทำอาหารนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาชมบรรยากาศอีกรอบนะคะ ว่าสวยแค่ไหนตามมาดูกันเลยค่ะ
บรรยากาศรอบนอกนะคะ สวยมากเลยค่ะทุกคน
ตรงนี้จะเป็นโซนโรงจอดรถนะคะ หน้าบ้านจะจอดได้4คันนะคะ แล้วก็ด้านนอกจะจอดได้อีกประมาณ 4-6 คันนะคะ